ทำความรู้จัก7เซียนยุคใหม่พร้อมฉายาไม่ธรรมดา เซียนสาวยุคใหม่ทำความรู้จัก7เซียนยุคใหม่หลังจากที่7เซียนยุคบุกเบิกอำลาสังเวียนทีมชาติเพื่อเปิดทางรุ่นน้องได้พิสูจน์ฝีมือและสานต่อความยิ่งใหญ่ให้อวดฝีไม้ลายมือจนทาง FIVB ได้ตั้งฉายาให้7สาวเหล่านี้ว่าและวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสาวๆ7เซียนยุคใหม่ที่แสดงฝีมือให้ได้รับชมเป็นขวัญตาจะมีใครบ้างเราไปรับชมกันได้เลย บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีเริ่มด้วยคนแรกสาวน้อยมากความสามารถในปัจจุบันเธออายุ 23 ปีแล้วครับโดยเธอทำหน้าที่ในตำแหน่งตัวตบหัวเสาโดยชัชชุอเธอติดทีมชาติไทยครั้งแรกขณะอายุเพียง 16 ปีเท่านั้นเองครับหลังจากนั้นเธอได้สร้างผลงานอันยอดเยี่ยมอย่างมากมายจนเลื่อนขึ้นมากลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยมาโดยตลอด ปลาวาฬปิยนุชแป้นน้อยนักตบสาววัยอายุ 33 ปี โดยปิยนุชเล่นในตำแหน่งลิเบโร่หรือตัวรับอิสระแถมยังเป็นกัปตันทีมทั้งนี้ปิยนุชถือเป็นผู้เล่นตำแหน่งตัวรับอิสระมากประสบการณ์ที่ติดทีมชาติมาอย่างยาวนานโดยเธอติดทีมชาติมาตั้งแต่ปี 2555 ถือเป็นอีกหนึ่งกุญแจแห่งความสำเร็จของทีมชาติไทยอีกคนนะครับ แนนทัดดาวนึกแจ้ง อีกหนึ่งผู้เล่นมากประสบการณ์เจ้าของฉายากำแพงเมืองไทยปัจจุบันอายุ 29 ปีเล่นในตำแหน่งบอลเร็วแถมเธอยังเป็นเจ้าของรางวัลมิดเดิลบล็อกยอดเยี่ยมจากเวทีวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 อีกด้วยครับทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆเตยหัตถยา บำรุงสุข นักตบสาวในตำแหน่งบอลเร็วหรือตัวบล็อกปัจจุบันอายุ 30 ปีในนามของทีมชาติเธอติดทีมชาติครั้งแรกในวัยเพียง 17 ปีไปแข่งรายการชิงแชมป์เอเชียปี 2015 และกลายเป็นตัวหลักในตำแหน่งบอลเร็วมาจนถึงปัจจุบันรวมถึงเป็นสมาชิกในทีมชุดคว้าเหรียญทองซีเกม 2022 อีกด้วย ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดปัจจุบันอายุ 30 ปีเล่นในตำแหน่งตัวเซตบอลแถมเธอยังเป็นเจ้าของฉายามือเซตสายบู๊ด้วยจังหวะจ่ายบอลที่เฉียบคมพร้อมสกิลการบุกแบบบอลเร็วทำให้เธอเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักสำคัญของทีมชาติไทยด้วยครับ เพียวอัชราพรคงยศโดยปัจจุบันอายุ 28 ปีเธอเล่นในตำแหน่งมือตบหัวเสาเจ้าของฉายาตบสนั่นลั่นทุ่งเริ่มติดทีมชาติไทยปี 2012 ด้วยมีสไตล์การเล่นบอลที่โดดเด่นจึงเป็นเหตุผลทำให้มีแฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอยากจะติดตามผลงานไปจนกว่าจะเลิกเล่นเลย บีมพิมพิชยา กกรำ เจ้าของฉายาตบโหดเหมือนกรดใครมาเธอเล่นในตำแหน่งมือตบหัวเสาและปัจจุบันอายุเพียง 25 ปีโดยบีมติดทีมชาติไทยในวัยแค่ 17 ปีซึ่งถือว่าเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงอายุน้อยอีกคนหนึ่งที่เข้าวงการลูกยางไทยได้อย่างรวดเร็วบอกเลยว่าเก่งสุดๆครับ